และแล้วก็มีรถมาอีกสองคันนะครับ คุ้นๆนะแต่ไม่ไม่ไม่ต้องบอกใครหรอก สงสัยเขารู้กันหมดแล้ว สามโมงกว่าเนี่ยใช่แล้ว นะครับ งั้นก็กำลังเร่งเอาปูนออกนะครับเพราะว่ารถรถมันติดนะครับ ต้องได้ถ่าย ถ่ายปูนออกให้เยอะที่สุดนะครับ กลายเป็นว่า ให้ปูนมันเหลือน้อยที่สุดในรถนะ รถถึงจะเคลื่อนตัวได้เพราะว่ามันติดลมละ นะ รถคันใหม่ก็เข้ามาละ นาก็กำลังจะออกไปซื้อข้าวนะครับ ไปกับไอ้เจ้า เด็กคลองเตย โอ้ถึงขนาดต้องมีรถ อ่าคัดท้ายมาด้วยนะครับ อาราคา สุดยอดจริงๆ เนี่ยมาดูว่าสามสิบนาทีช่างเทได้ เยอะขนาดไหนนะครับรถคันใหม่เข้ามาแล้วครับ โอ้โหเทมานี่ ครึ่งตรงหน้านะครับ เนี่ยครับติดยังติดอยู่เลยนะครับ ต้องเร่งเทให้ปูนเหลือน้อยที่สุดในรถถึงจะขับเคลื่อนได้เพราะว่าน้ำหนักมัน ดินตรงนั้นรู้สึกว่าจะอ่อนนะฮะ ก็เลยมีปัญหาเรื่อง อ่า การเคลื่อนเคลื่อนที่ของตัวรถ มันติดลม ครับ รถใหม่ก็มาแล้วนะฮะ ใครครับ
ตอนนี้อยู่ในรถพี่เดือนจะไปใส่
ฮัลโหลครับพี่เดือน ครับ ติดทางเทิงนี่เป็นหยังครับในในในโรงรถนี่ครับ มันติดเทิงๆนี่มันเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดโรงเรือนมันใหม่ได้พี่เดือน ถ้าติดในทางน้ำทางน้ำน่ะมันตากแดดหนึ่งละสองอัน มากอันมากมีนี่มันดำมันตกลงมาเดี๋ยวมันก็ เกาะแล้วมันก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะครับ อืม อ๋อครับครับ ถ้ามันมา ถ้ามันมาถึงก็เดี๋ยวจังเบิ่งเทื่อนึง เดี๋ยวสิตั้งลองเบิ่งแล้วล่ะ ตั้งในโรงรถนี่ล่ะครับ
Thank you โอ้ ขายาวมาอ๋อขายาวมา
ครับ ครับผม พี่เดือนสร้างอันอันโคมไฟนะให้ผมนะอันนึงเดี๋ยวผมสิจ่ายดอก โคมไฟอันโซลาร์เซลล์นะครับ ครับส่งมาพี่แล้วส่งมาเงินหนูนาเลยอันนึง เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินให้หนูนาครับ ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
เอาที่ขอบที่โยนอย่างเดียว
นั่นแหละนั่นแหละริมริมริมใน
ง่ายปะ
แมน ริมเอา เอา
เอาบ่
กึ่งกลางก็ได้
ยาวเลย
อืม รถคันนั้นก็ไปฝั่งนู้นนะครับเทเตรียมเทฝั่งนู้นนะ ต้องแยกกันเพราะคนเขาเยอะนะครับ แยกกันเทแต่ตัวรถคันนี้มีปัญหาแล้วล่ะเพราะว่ามันติดลม
ไปแน่
ต้องเทให้ปูนเหลือน้อยที่สุด
ไม่เอานะ
รถคันใหม่ก็เข้ามาละ
ลองเมื่อวานตอนแรกไม่เท่าไหร่เพราะว่ามัน
นะ
แบบไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ ครับเยอะ ต้นมา
เข้ามาถึงสองคันนะครับเพราะว่าคนงานก็ เยอะต้องแบ่ง ครึ่งๆนะครับเท ถึงจะเสร็จ เพราะฉะนั้นแล้วมัน วันนี้ต้องเสร็จนะครับ อากาศก็ ร้อนพอสมควรนะครับนะ สุดยอดเลยนะครับ แต่หน้าหนาวมัน ถึงแดดจะร้อนแต่มันก็มีมันมันมันก็ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ มันจะมีความเย็นความมันนั่นอยู่ ไม่เดิน ไป ติดอีกเด้อ อืมต้องหาอุปกรณ์สำรองนะครับเท เทตักช่วยนะครับตอนนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่างเดี่ยวนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปได้เป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ